ครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตลูกค้าถ่ายรูปบันทึกภาพนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทางร้านก็ได้มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ก็ทางร้านก็จะแนะนำวิธีการใช้งาน ให้แก่ลูกค้าได้ใช้งานที่เป็นได้อย่างถูกต้องนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ทางร้านได้ จัดตั้งให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ สมชายเองพร้อมที่จะแนะนำให้ลูกค้า วิธีการใช้งานได้อย่าง ถูกต้องให้มากที่สุดครับลูกค้านะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับการใช้งานที่ถูกต้องเนี่ย คือการรวมทั้งระยะยาวเนี่ยการดูแลรักษา เครื่อง ถ้าลูกค้าใช้เป็นเนี่ยก็จะได้ระยะยาวมากนะครับ ก็ ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ให้การสนับสนุนด้วยการบอกต่อกันมา ขอบคุณพี่กุ้งที่บอกผ่านลูกค้า เดี๋ยวต้องขอขอบคุณลูกค้าครับผมขอบคุณมากครับลูกค้า ฝากร้าน เอ็น เจ ฟิตเนส ที่สุราษฎร์ธานีอีกสักหนึ่งร้านนะครับ ให้เป็นทางเลือกให้แก่ท่านนะครับ ลูกค้าครับ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ